ร้อนชิบหายเลยลุง อย่างกับเตาอบ มันตื่นแล้ว ระบบมันทำงานเต็มที่แล้ว
กูบอกให้ ออกไป
ไอเด็กเวรมึงหยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยทุกคนที่ถูกขังอยู่ซะ
ปล่อยเหรอ กูจะขังพวกมันไว้จนกว่าพวกมันจะบอกว่าพ่อกูอยู่ไหน
โอ๊ย แม่งเอ้ย คอมกู
เมื่อไหรพวกมึงจะยอมแพ้ให้มันจบจบไป
ปล่อยกูนะโว้ย ปล่อยสิวะ ขยับไม่ได้เลย เร็วๆเข้า ตรงนี้มีคนเจ็บหนัก
ช่วยด้วยค่ะ ปวดขามาก คิน อย่าเป็นอะไรนะลูก ไม่นะ แย่แล้ว ช่วยด้วย หมอ ใครก็ได้ ช่วยลูกฉันด้วย
กูไม่ปล่อยพวกมันไปหรอก
นั่นเสียงคินนี่
เฮ้ยคุณ ทำอะไรนะ
คิน ได้ยินแม่ไหมลูก คิน ได้ยินแม่ไหมลูก
เสียงแม่เหรอ
หยุดได้แล้วลูก พ่อเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น พ่อเขาตายไปนานแล้วนะ
ไม่จริง พ่อต้องอยู่ในนี้สิ
กลับมาหาแม่นะลูก แม่เสียพ่อไปแล้ว แม่ไม่อยากเสียลูกไปอีกคน
ผมทรมานเหลือเกินแม่
ขอโทษนะคิน แต่เรื่องนี้ต้องจบได้แล้ว ตัดการเชื่อมต่อ
ไม่
จบแล้วเหรอ
ชิบหายแล้ว มัน overload ไม่มีคนคุมระบบ มันกำลังจะระเบิด ผมจะแฮกหยุดมัน ไม่ทันแล้ว ซอฟต์แวร์พังหมดแล้ว ต้องสับคัดเอาท์ลง คุณรีบออกไปเถอะ ผมจะอยู่จัดการตรงนี้เอง ไม่ จะให้ผมทิ้งลุงได้ไง ต้องออกไปด้วยกันดิ ออกไปได้แล้ว ลุง ไอ้สัก เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนะเพื่อน
ลุง เปิดสิวะ
ลาก่อนครับคุณอาร์ต
ไม่นะลุง
พิมพ์ คุณยังอยู่ไหม อดทนไว้ก่อนนะ ผมจะช่วยคุณเอง
เร็วสิวะ
อีกนิดเดียว ต้องรีบออกไป ต้องมุดท่อนี้ออกไปเหรอ
อย่าเพิ่งถล่มนะโว้ย จบแล้วเหรอ
ตื่นมาคุยกับแม่หน่อยลูก
สรุปว่าเป็นดินถล่มทับอุโมงค์เก่าครับ แต่ต้องเสียใจด้วยจริงๆ ที่ไม่พบศพคนงานของคุณ
ขอบคุณครับ แกคงหนีออกมาไม่ทัน
คุณยังอยู่ใช่ไหม ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม คุณยังอยู่สินะ ผมจะพยายามทำให้คุณกลับมามีชีวิต ไม่ว่าต้องทำยังไงก็ตาม คุณยังอยู่จริงๆด้วย ขอบคุณนะครับลุง ถ้าไม่ได้ลุงผมคงไม่รอด
ไปไหนต่อดีคะ
ไปหาวิธีทำให้คุณกลับมามีชีวิตกันครับ
อีกไม่นานแล้วสินะ